สิบที่เที่ยวในเมืองเฉิงตูที่ไม่ควรพลาด กินเที่ยวช็อปครบจบในเมืองเดียว ที่แรก ย่าน ไอ เอฟ เอส และถนนคนเดินชุนซี โดยทั้งสองที่อยู่ในบริเวณเดียวกัน เป็นแหล่งช้อปปิ้งยอดฮิตใจกลางเมืองเฉิงตูเลยค่ะ ของช้อปปิ้ง แบรนด์เนม เสื้อผ้า กระเป๋ารองเท้า ที่นี่มีให้ครบ และยังมีของกินอร่อยๆให้เลือกอีกมากมาย หลากหลายสไตล์ด้วยค่ะ ที่นี่ยังมีจุดเช็คอินให้เราได้ถ่ายรูปอีกด้วย นั่นก็คือน้องหมีแพนด้าปีนตึกที่ที่สอง พิพิธภัณฑ์อาหารเสฉวน ใครเป็นสายกินถ้าได้มาที่นี่แล้วต้องฟินอย่างแน่นอนค่ะ เพราะเราสามารถเลือกทานอาหารเสฉวนแท้ๆในพิพิธภัณฑ์ได้ไม่อั้นเลย แล้วอาหารเสฉวนคืออร่อยมาก อร่อยจนไฟออกปากเลยค่ะ รสชาติจัดจ้าน เผ็ดแซ่บถึงใจสุดๆ ถ้าใครอยากทำอาหารที่นี่ยังมีคอร์สทำอาหารเสฉวนแบบพรีเมียมด้วยนะคะที่ที่สาม ซอยกว้างแคบหรือถนนคนเดินควานจ๋าย ถนนโบราณอายุกว่า สามร้อย ปี อยู่มาตั้งแต่สมัยราชวงศ์ชิง ที่นี่คือรวบรวมทุกความเป็นเฉิงตูไว้หมดแล้ว อยากจะกินช็อปหรือว่าจะเดินรับบรรยากาศความเป็นเฉิงตูที่นี่มีให้ครบค่ะที่ที่สี่ ถนนขุยชิงหลง ถนนที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสวรรค์ของคนชอบกิน เพราะที่นี่เต็มไปด้วยของกินอร่อยมาก ร้านอาหารดังๆและขึ้นชื่อในเมืองเฉิงตูมารวมไว้อยู่ที่นี่แล้ว ที่ที่ห้า โรงน้ำชาเคอหมิง โรงน้ำชาเก่าแก่อายุกว่า หนึ่งร้อย ปี บรรยากาศดีมาก น้ำชาดี ของหวานก็อร่อย นั่งจิบชาชิลๆที่นี่ได้ทั้งวันเลย ที่นี่ยังมีการโชว์เทน้ำชาขั้นเทพให้ดูอีกด้วยค่ะ ที่ที่หกถนนคนเดินโบราณจินหลี่ ถนนโบราณอายุกว่า สองพัน ปี ความเก่าแก่คือเสน่ห์ของที่นี่ แค่ได้เดินเสพบรรยากาศก็รู้สึกฟินแล้ว ที่นี่ยังมีของกินอร่อย ของช็อปราคาถูก และของที่ระลึกให้เลือกซื้ออีกมากมายค่ะ ที่ที่เจ็ด แม่น้ำจินเจียง แม่น้ำอันสำคัญของเฉิงตู สามารถเดินชมตลาดหรือล่องเรือในแม่น้ำจินเจียงได้ค่ะ วิวสวยมาก ไฟในยามค่ำคืนคืออลังการสุดๆ ที่ที่แปด ศูนย์อนุรักษ์หมีแพนด้าเฉิงตู ศูนย์อนุรักษ์หมีแพนด้าที่ใหญ่ที่สุดในโลก มาดูความน่ารักของน้องๆหมีแพนด้าแบบใกล้ๆกันนะคะ น้องน่ารักมาก ที่ที่เก้า ศูนย์การค้า Century Global Center ศูนย์การค้าที่ใหญ่ที่สุดในโลก ข้างนอกว่าอลังการแล้ว ข้างในอลังการยิ่งกว่า ดูหรู แพง ตกแต่งสวยมาก มีของให้ช็อปเยอะ สามารถเดินช็อปได้ทั้งวันและมาต่อกันที่สุดท้ายค่ะ พิพิธภัณฑ์เฉิงตู ใครอยากทราบประวัติศาสตร์เฉิงตู หรืออยากถ่ายรูปเช็คอินเก๋ๆ ที่นี่คือเหมาะมาก โดยทางพิพิธภัณฑ์จะมีนิทรรศการให้ได้ชมเป็นช่วงๆด้วย หากใครสนใจเที่ยวทั้ง สิบ ที่นี้ หรืออยากเที่ยวเฉิงตูในแบบราคาสุดคุ้ม สามารถกดลิงก์หน้าโปรไฟล์และติดต่อเรามาได้นะคะ